ก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับลูกค้าหลายท่านก็โทรมาถามอันหลายสายเยอะเหมือนกันนะครับช่วงนี้มันเป็นในช่วงต้นปีครับภายในเดือนนี้หลายคนก็กำลังหารถยนต์มือสองดีๆสักรุ่นหนึ่งใช้แต่ยังไม่ แน่ใจหรือว่าแน่ชัดว่าเราควรที่จะเลือกรุ่นไหนในการใช้งานครั้งต่อไปดีเพราะนั้นนะครับถ้าเกิดหาในส่วนของเลทผ่อนอยู่เดือนละ 7,000 แต่ไม่ขอเป็นอีโก้คาร์อันจะนำเสนอรุ่นไหนให้ดูงั้นมารับชมกันพร้อมกันทีเดียวในคลิปนี้เลยครับ ขอแนะนำรถเก๋งรุ่นนี้สักนิดนึงครับซึ่งอันมีประวัติการขายมาอย่างยาวนานนะครับและขายได้ในแต่ละเดือนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ2คันบ้าง4คันบ้าง5คันบ้างก็คละสลับกันไปแต่ไม่ว่าจะเป็นในปีนี้หรือว่าจะเป็นในปีไหนๆเป็นในตลอดไปอันก็จะมีรุ่นนี้มาให้เลือกกันเป็นจำนวนมากเหมือนเดิมครับตัวนี้คืออัลติส 1,600 นะฮะเบนซินไม่เคยมีการติดแก๊สถ้าเกิดเป็น CNG โรงงานอันก็บอกว่าเป็น CNG โรงงานนะครับตรงนี้คือตรงไปตรงมาชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ 1.6 เนี่ยตัว G คือตัวท็อปสุดในรุ่นของเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับมาดูเครื่องกันนิดนึงฮะอันไปไวเลยนะเพราะว่าอย่างตัวรถรุ่นนี้เนี่ยมันต้องกระชับ และก็ไม่ต้องนานมากนะครับเครื่องเป็น Dual VVTi เกียร์ออโต้ Super CVT แบบ 7 สปีดนะครับ เดิมสนิทเลยครับ ตัวโครงสร้างรถเนี่ยคือสวยกริบเลยนะครับถามว่าทำไมส่วนใหญ่ถึงจะมีเป็นสีบรอนซ์ซะเป็นส่วนมากเพราะว่าตรงนี้ครับมันเป็นสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายและมันเป็นสีที่มันคลีนนะครับมันไม่ใช่ว่าแบบเราดูรถรุ่นนี้เนี่ย แล้วมันจะกลายเป็นรถโหลหรือว่า รถที่ไม่สมควรที่จะซื้อมาใช้แล้ว อันว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราคิดล่วงหน้าโดยแบบที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเป็นการออกรถยนต์ครั้งแรก และก็ต้องการเลือกรถที่มันมี performance ที่ดี และเหมาะสำหรับทุกการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรานั้นอันว่าอัลติสเนี่ยเยี่ยมมากนะครับอย่างหนึ่งเนี่ยที่ไม่เคยเสีย ช่วงล่าง firm กระชับไม่ย้วยไม่กระด้างนั่งกัน5คนเนี่ยสบายเลยครับเหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้านนะฮะตัวเนี่ยมันจะเป็นดิสเบรก4ล้อมาให้แล้วอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแล้วก็จะเป็น ระบบเบรกเนี่ย ABS เนี่ยมีมาให้ ภายในก็ไม่มีอะไรเยอะครับ สี two-tone ดำตัดกับตัวสีเบจพวงมาลัย multi แอร์แบ็ก7ใบนะครับ ระบบความปลอดภัยนี่หายห่วงเลยแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด 7 ใบนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้จะเป็นแบบขั้นบันได ส่วนของเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นแบบธรรมดา สามารถไปปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมกันในอนาคตได้ ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าลองดูแล้วว่ามัลติมีเดียหรือว่าตัวฟังก์ชันตรงนี้มันอาจจะยังไม่เพียงพอ ก็สามารถไปเพิ่มเติมได้นะครับ ในราคาที่ไม่แพงเหมือนอย่างในยุคสมัยแต่ก่อนแล้วนะฮะล้อเนี่ยจะเป็นตัวล้ออลลอยเดิมจากศูนย์นะครับ แต่ยางเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนให้ใหม่ รถคันเนี่ยลืมบอกไปอย่างหนึ่งจะเป็นตัวปี 2018 ไมล์130,000นะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเป็น standard เดิมจากโรงงานหมด ไม่มีชน ไม่มีกอไมล์นะครับโครงสร้างไม่ได้มีตัดต่อ เครื่องไม่ได้มีการแกะ เครื่องไม่ได้มีการยกออก ทุกอย่างคือรถมีการดูแลรักษาตามระยะมาอย่างดีนะครับ ถามว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติจะเอาไปตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้หรือไม่สบายมากเลยครับ อันยินยอมและก็ยินดีที่จะให้ตรวจสอบแบบอย่างเข้มข้น เพราะว่าอย่างคุณลูกค้าบางท่าน อาจจะต้องการความมั่นใจที่มากกว่าคนอื่น มากกว่าคนอื่น ไม่เป็นไรครับ อันยินดีที่จะพร้อมให้รับใช้บริการตรงนั้นอย่างเต็ม 100% ไม่ว่าคุณจะรายได้เยอะหรือทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ อันพร้อมที่จะสนับสนุนให้ทุกคนมีรถใช้งานเป็นของตัวเองนะครับ ตัวนี้ราคาตั้งขาย อันขายเพียงแค่ 399,000 บาท ผ่อนอยู่เดือนละ 7,000 ครับ 7,000 ตลอดสัญญา ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดนะครับ คราวนี้เอาแบบนี้ ถ้าเกิดเอาติ๊กคันนี้เนี่ยไปโดนใจใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าที่รักอัน และต้องการจะซื้อเอาติ๊กคันนี้กับอันโดยแบบเฉพาะ อันให้โปรแบบนี้ครับ แถมฟรีประกันภัย เอาติ๊กคันนี้ดูในคลิปนี้มาจองกับอัน100 บาท แถมฟรีทันทีประกันภัยรถยนต์ อันซื้อให้นะครับ ส่วนถ้าเกิดมากกว่านี้มีอีกไหม แน่นอนครับ ว่ารับประกันเครื่องเกียร์ให้ 6 เดือน 10,000 กิโล อันซื้อรถยกช่วยเหลือให้เพิ่มอีก 1 ปี น้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้ ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการมีเครดิต อันทำส่วนลดสูงสุดให้ 50,000 บาท ใช้สลิปเงินเดือนในการออกเอาติกคันนี้ อันให้แลกเปลี่ยนเป็นบัตรเติมน้ำมันอีก 9,000 บาท ถ้าเกิดเป็นคุณลูกค้าที่อยากจะซื้อเอาติกคันนี้กับอันนะครับ และดูในคลิปนี้มาอยู่ต่างจังหวัด แต่ไม่ส่งเดินทางมารับรถที่ร้าน อันจะส่งเอาติกคันนี้ให้ฟรีนะครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามีบางท่าน อยากจะมาทดลองขับว่าดีจริงไหม หรือว่าสมควรค่าแจกการเสียเงินหรือไม่ มาทดลองขับที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลยนะครับใครที่สนใจอยู่ตอนนี้โทรหาเดี๋ยวนี้เลยครับ 0891104954 คนคนนี้คิดว่าเป็นน้องสักคนหนึ่งน้องคนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนติดต่อมาครับอนุมัติภายใน1วันเอกสารง่ายมากต้องซื้อที่นี่เท่านั้นดีที่สุดและเดี๋ยวเจอกันครับ